ในวันนี้ ก็เป็นที่ทราบกันดีของพวกเรา คณะศิษยานุศิษย์ ขององค์หลวงตา พอนับตั้งแต่ คุณโยมมารดาขององค์หลวงตา ได้ละขันไปแล้วนั้น องค์หลวงตาก็ได้ นำพาในการทำบุญอุทิศ
ไม่ได้ปลูกอ่ะ
ให้โยมมารดาขององค์ท่าน ก็เป็นโอกาสเปิดโอกาสให้คณะศิษยานุศิษย์ ได้มาร่วม ทำบุญเพื่ออุทิศ ให้แก่เปตชนของ พวกคณะศิษยานุศิษย์ทั่วไป เพราะเรื่อง วาระจิตที่เวียนว่ายตายเกิดนั้น เป็นสิ่งที่เอาแน่นอนไม่ได้ เพราะเราไม่ทราบว่าภพชาติข้างหน้า ของบุคคลที่ล่วงลับดับขันไปแล้วนั้น ท่านจะตกไปอยู่ในภพภูมิใด
อะไรอ่ะ
แต่เพื่อความไม่ประมาท ไม่นอนใจของพวกเรา ว่าท่านอาจจะตกอยู่ในภพภูมิ ที่จะต้องอาศัยบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง หรือเครื่องบรรเทาทุกข์ ที่บีบคั้นอยู่ ในจิตในใจนั้น เมื่อเราได้อุทิศบุญกุศล ที่เราได้กระทำบำเพ็ญแล้วไปให้แก่เปตชนทั้งหลายเหล่านั้น บุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้น ก็จะเป็นเครื่อง อยู่เครื่องอาศัยให้แก่เปตชนทั้งหลายเหล่านั้น ให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง หรือบรรเทาจากทุกข์ ทั้งหลายเหล่านั้นให้เบาบางจืดจางลงไป แต่ถ้าหากแม้นท่านไปอยู่ในภพภูมิ ที่ไม่ต้องมาอาศัย บุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง แต่บุญทั้งหลายที่พวกเราได้อุทิศไปแล้วนั้น ก็ไม่ได้สาบสูญไปไหน หรือไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลยจากการอุทิศของพวกเรา คำว่าการอุทิศบุญนั้น ล้วนแต่เป็นการเพิ่มพูนบุญกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งนั้น พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบไว้ประดุจเหมือนเราจุด เทียนขึ้นมาหนึ่งเล่ม มีแสงสว่าง จากเทียนที่เราจุดขึ้นมา แล้วเราให้ท่านอื่นๆมาต่อเทียนของเรามาจุดเทียนของเราจุดเทียนต่อๆไป ทำให้แสงเทียนของเรานั้นมันลดน้อย ในความสว่างไสวนั้นลงบ้างไหม ย่อมไม่ลดลงเลยแต่มีแต่จะเพิ่มพูนขึ้นไปเพิ่มพูนขึ้นไป ร่วมในการ ส่องให้มันสว่างไสวยิ่งยิ่งขึ้นไป บุญทั้งหลายที่พวกเราได้กระทำบำเพ็ญแล้วนั้น ก็เช่นกัน ล้วนแต่เป็นบุญที่เกิดขึ้นมา จากการกระทำของเรา และบุญเกิดขึ้นมาจาก การอุทิศบุญ บุญเกิดขึ้นมาจาก การอนุโมทนา เพราะนั้นล้วนแต่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้น แม้เปตชนของพวกเราท่านไปเกิดอยู่ในภพภูมิ ที่ไม่ต้องมาอาศัยบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ก็ตามเถอะ บุญนั้นไม่ได้สาบสูญไปไหน เช่นว่าท่านไปเกิดจุติเกิดในภพชาติของมนุษย์ หรือในภพชาติของเทพเทวดา อินทร์พรหมต่างๆทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายเหล่านั้น ก็เสวย ผลบุญของตน สืบต่อไปแล้วมีโอกาสที่บำเพ็ญบุญเพิ่มพูนขึ้น แต่ประเภทที่ตกไปอยู่ในภพภูมิของเปรตอสุรกาย ที่จะต้องอาศัยบุญเป็นเครื่องบรรเทาความทุกข์ เดือดร้อนทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อพวกเราได้อุทิศไปแล้ว เปตชนของพวกเราที่ท่านอาจจะไปตกอยู่ในภพภูมิต่ำอย่างนั้น ท่านก็จะได้อาศัยบุญของเรา ที่เราได้อุทิศไปแล้วนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละเพื่อความไม่ประมาท ของพวกเราท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นหลักธรรมใน พุทธศาสนาของเราที่พระพุทธเจ้า ให้นำพา ตักเตือนพวกเราชาวพุทธทั้งหลาย มาตั้งแต่พระพุทธเจ้ายังดำรงพระชนอยู่ พระองค์ก็ได้ตักเตือนสาวกทั้งหลายตักเตือนชาวพุทธทั้งหลาย มาตลอด ว่าเรื่องภพชาติการเวียนว่ายตายเกิด เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนจึงไม่ควรประมาทนอนใจ เพราะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ พวกเราชาวพุทธทั้งหลาย มันในการอุทิศบุญกุศล มาตลอด นับตั้งแต่พุทธกาลมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ และการที่องค์หลวงตาได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์ ได้สร้างบุญสร้างกุศล เพื่อการอุทิศบุญกุศลไปให้แก่เปตชน ของตนเองในครั้งนี้ เรียกว่าวันเปิดสามแดนโลกธาตุคือวันที่30พฤษภาคม ก็นับว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ เป็นบุญมหาสังฆทานอย่างแท้จริง เพราะครูบาอาจารย์ ที่ท่าน พากันมาพร้อมเพรียงกัน ในบุญนี้ ก็ต่างท่านต่างคนต่างองค์มาจากสถานที่ต่างๆมากมายไก่กอง เพราะนั้นพวกเรา ที่ได้เข้ามาเพื่อสร้างบุญมหาสังฆทานอันนี้ ก็เป็นการทำแบบไม่ได้เจาะจง ท่านใดท่านหนึ่งหรือองค์ใดองค์หนึ่ง เรียกว่าเรายินดีพอใจที่จะบริจาค ที่จะให้ พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ ทุกท่านที่ทุกองค์ที่เข้ามาร่วมงานร่วมบุญนี้ นี่แหละจึงเป็นมหาสังฆทานที่แท้จริงเพราะคำว่าสังฆทานนั้น การบริจาคให้เป็นสังฆทานหรือการถวายให้เป็นสังฆทานนั้น ต้องถวาย ในหมู่ภิกษุ ตั้งแต่4 รูปขึ้นไป และก็ไม่เจาะจงด้วยว่า เราจะถวายองค์นั้นองค์นี้ เรียกว่าเราไม่เจาะจงเฉพาะองค์ใดองค์หนึ่ง แต่เรารวมถวายเป็นหมู่เป็นคณะ เพราะฉะนั้น ในโอกาส นี้ที่พวกเราได้มาร่วมบุญกันในครั้งนี้ จึงนับว่าเป็นมหาสังฆทานอย่างแท้จริง เพราะว่าพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ ที่เข้ามารวมกัน มากมายไก่กอง มากกว่า4 องค์ขึ้นไปก็เรียกกันว่าสงฆ์แล้วคือเป็นหมู่เป็นคณะ แล้วเราก็ไม่ได้เจาะจง ว่าองค์ใดองค์หนึ่งท่านใดท่านหนึ่ง นี่แหละจึงเป็นสังฆทานอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ สิ่งของวัตถุต่างๆทั้งหลายที่พวกเราได้รวมกันมา ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านั้น อย่างมากมายไก่กอง และยังคิดว่ายังจะมีผู้ที่นำมาเข้ามาร่วมบุญในกองสังฆทานนี้ อีกคือมีทยอยเข้ามาอยู่เรื่อยๆไม่ได้ขาดสาย และในวันพรุ่งนี้จะเป็นวัน บุญของเรา วันนี้คนโบราณเขาก็เรียกว่าวันศุกร์ดิบใช่ไหม คือวันก่อนวันบุญ แต่วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันบุญของพวกเรา นับแต่ภาคเช้า เราก็จะได้ใส่บาตรถวายภัตตาหาร แก่ภิกษุสามเณร ที่เข้ามาในวัดนี้ร่วมงานนี้ และหลังจากที่พวกเราได้ถวายสังฆทานถวายภัตตาหารแล้ว กองมหาสังฆทานนี้เราก็จะได้แจกจ่ายไปตามวัดต่างๆทั้งหลายที่ได้เข้ามาร่วมบุญร่วมกุศลของเราในครั้งนี้ เรียกว่ากองบุญกองกุศลของเรากองมหาสังฆทานนี้ ก็จะได้กระจายไปให้เป็นประโยชน์ ต่อวัด มากมายหลายหลายวัดที่ท่านได้มา ร่วมบุญกับเราในครั้งนี้ ก็นับว่าเป็นมหาบุญมหากุศลอย่างแท้จริง ก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคน ได้ปลื้มปิติภูมิใจในโอกาสของเราที่เราได้ร่วมบุญในครั้งนี้ได้กระทำบำเพ็ญบุญในครั้งนี้ การที่พวกเราได้ทำจิตทำใจของตนเอง ให้มีความปลื้มปิติยินดีพอใจในบุญทั้งหลายที่พวกเราได้กระทำบำเพ็ญแล้วนี้แหละ ก็เป็นการเตรียมเหมือนกับเตรียมภาชนะที่จะรองรับบุญทั้งหลาย เข้ามาบรรจุลงในภาชนะนั้น ก็คือเราได้เตรียมจิตเตรียมใจของเราประดุจดังเตรียมภาชนะ รองรับบุญ ฉะนั้น ภาชนะอันประเสริฐที่จะรองรับบุญไว้นั้นไม่มีภาชนะใดในโลกนี้ เหนือยิ่งกว่าภาชนะคือใจดวงนี้ เพราะใจดวงนี้เป็นของประเสริฐ เป็นของเลิศ เราจึงควรที่จะบรรจุ สิ่งที่เป็นมงคล สิ่งดีสิ่งงามทั้งหลายลงไปสู่จิตสู่ใจของเรา เราไม่ควรที่จะ นำเอาสิ่งที่สกปรกโสโครก ก็คือกิเลสทั้งหลาย บรรจุลงไป ในจิตในใจของพวกเรา ถ้าพวกเราเฝ้าสังเกต เฝ้าดูจิตใจของเรา เราจะเห็นชัดเจนเลยว่า เราบรรจุอะไรลงไป เพราะในขณะที่ เราเฝ้าสังเกตดูจิตใจของเรานั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแสดงออกอยู่ภายในจิตในใจของพวกเราทั้งสิ้น ความเบิกบาน ความผ่องใส ก็แสดงอยู่ที่จิต ความเศร้าหมองความขุ่นมัวก็แสดงอยู่ที่จิต ความเศร้าหมองความขุ่นมัวนั้น มันเป็นผล ของกิเลส เพราะนั้นนี่แสดงว่าเราบรรจุกิเลสลงไป เราบรรจุสิ่งที่เน่าที่เหม็นบรรจุสิ่งที่เป็นอัปมงคลลงไป อันนี้ไม่เป็นมงคลเลย เราควรที่จะขับไล่ ควรที่จะชำระ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นออกไปจากจิตจากใจของเรา ใจของเราเป็นใจดวงประเสริฐไม่ควรที่จะบรรจุ สิ่งสกปรกโสโครกทั้งหลายเหล่านั้น ตอนนี้เราจะ ปัดกวาดกำจัด เททิ้งออกไปจากจิตจากใจของเราได้อย่างไร การที่เราจะกำจัดปัดกวาดหรือเททิ้ง สิ่งเศร้าหมองขุ่นมัว ให้ออกไปจากจิตจากใจของเรา วิธีการเททิ้งก็คือการอบรมจิตอบรมใจของเรา ด้วยจิตตภาวนานั่นเอง นับตั้งแต่เบื้องต้น ก็คืออบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบ ถ้าจิตของเรามีความสงบแล้ว สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่สามารถจะรั่วไหล เข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรา เมื่อจิตของเราได้ผ่านความสงบมีความอิ่ม ในอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายไม่หิวกระหายอีกต่อไป เพราะนั้นจิตที่มีความรวมตัวเข้าสู่ความสงบจนอิ่มพอของจิตแล้ว จิตที่ถอนออกมาจากความรวมตัวนั้น จึงเป็นจิตที่มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงอย่างแท้จริง ที่เราเรียกกันว่าสมาธิ เพราะนั้นจิตดวงใดก็ตาม ที่มีสมาธิ เป็นเครื่องอยู่หรือมีสมาธิเป็นเครื่องรักษา คุ้มครองปกปักรักษาจิตไว้แล้ว ไม่มีสิ่งใดภายนอก ที่จะรั่วไหล เข้ามาครอบงำจิตใจของเราอีกต่อไป พระพุทธเจ้าพระองค์ยังทรงเปรียบเทียบสมาธิไว้ประดุจดังภูเขาศิลาแท่งทึบ ที่ไม่หวั่นไหวเอียงเอียง ไปกับลมมาจากสี่ทิศแปดทาง ลมสี่ทิศแปดทางนั้น ท่านก็เปรียบมาจากโลกธรรม ทั้งแปดนั่นเอง โลกธรรมทั้งแปดนั้นก็มีทั้งฝั่งหน้ายินดี สี่ฝั่งหน้ายินร้ายสี่ รวมก็เป็นโลกธรรม แปดประการ และนี่โลกธรรมนั้นมันมีอยู่โดยธรรมชาติของโลกมีอยู่โดยปกติธรรมดาของโลก ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปลบล้าง หรือทำลายโลกธรรมทั้งหลายเหล่านั้น ให้มันสาบสูญไปจากโลกนี้ไปได้ เพราะมันเป็น ธรรมดาของโลก ซึ่งมีอยู่คู่โลกมาตั้งแต่พวกเรายังไม่เกิด หรือแม้พวกเราเกิดมาแล้วหรือแม้พวกเราจะตายจากโลกนี้ไปแล้ว โลกธรรมนั้น ก็ยังคงมีอยู่คู่โลกคู่แผ่นดินนี้ ไม่ได้สาบสูญไปไหนเลย โลกธรรมนั้นก็คืออะไรเล่า ทั้งฝั่งหน้ายินดีทั้งฝั่งหน้ายินร้ายก็คือได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ ได้สรรเสริญได้นินทาได้สุขได้คุก ได้ทุกข์นี่แหละเป็นสี่คู่ แปดชนิด มันมีอยู่โดยธรรมชาติมีอยู่โดยธรรมดาของโลก ซึ่งมันจะรั่วไหลเข้ามาสัมผัส ทางตาหูจมูกลิ้นกาย จิตจะเป็นผู้รับทราบ ในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อจิตที่รับทราบในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ด้วยความไม่มีสมาธิ เป็นเครื่อง รักษา สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อรั่วไหลเข้ามากระทบจิต แม้จิตจะเป็นผู้รับทราบ แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ก็สามารถมาครอบงำจิต ให้ เอ็นเอียงหวั่นไหว กระทบ ไปกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ตลอด เพราะนั้นการที่จะ ป้องกันปกปักรักษาจิต มิให้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมาครอบงำจิตใจของเราได้ เราก็ต้องอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคง ที่เรียกว่าสมาธิ สมาธิจะเกิดขึ้นมาก็เพราะจิตมันมีความสงบ เพราะนั้นเมื่อจิตมันมีความสงบมันอยู่ในความสงบ สิ่งทั้งหลายภายนอกนั้น ไม่สามารถเข้ามาครอบงำจิตใจดวงนี้ได้อย่างแน่นอน เมื่อจิตที่มีปกติ มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเป็นปกติของจิต จิตนี้จะออกไปเกี่ยวข้อง กับสิ่งภายนอกนั้น ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับส่วนที่น่ายินดีหรือน่ายินร้าย จะเกี่ยวข้องกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสใดก็ตาม จิตนั้นจะเข้าไปเกี่ยวข้อง ได้ด้วยความแยบคาย ได้ด้วยความรอบคอบ ไอ้ความแยบคายความรอบคอบที่จิตออกไปเกี่ยวข้องนี้แหละที่เราเรียกกันว่าปัญญา เพราะนั้นเมื่อไปเกี่ยวข้องกับอะไรโดยการใช้ปัญญา เข้าไปคลี่คลายแยกแยะพิจารณาตามสภาพความเป็นจริงของมัน ความเป็นจริงมีอย่างไรก็ย่อมเปิดเผยออกมาต่อจิตดวงนี้ เมื่อความจริงทั้งหลายเปิดเผยออกมาแล้ว โมหะความลุ่มหลง ซึ่งเคยครอบงำจิตใจมาแต่ไหนแต่ไรมัน ย่อม หลุด พังทลายออกไปจากจิตจากใจ ดวงนี้อย่างแน่นอน เมื่อโมหะความลุ่มหลง ที่เคยครอบงำจิตใจ ก่อเกิดเป็นอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่เข้ามากระทบสัมผัส รับทราบภายในจิตในใจ เมื่อโมหะความลุ่มหลงมันหลุดออกไปพังออกไปจากการครอบงำจิต อุปทานความยึดมั่นถือมั่นมันก็ดับไปจากจิต อีกเช่นกัน จิตอยู่กับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น นับตั้งแต่เกี่ยวข้องกับร่างกาย ก็เกี่ยวข้องด้วยความจริงล้วนๆไม่มีสิ่งใดปีนเกี่ยวซึ่งกันและกัน แล้วจะมีทุกข์มาจากไหนเล่า มันไม่มี มันมีแต่หน้าที่ ที่จะปฏิบัติ ต่อสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เช่นว่า หน้าที่ ที่เกี่ยวข้องกับกายนี้ เมื่อจิตยังอาศัยกายนี้เป็นเครื่องอยู่ ก็อยู่ด้วยความรู้ตามสภาพความจริงมัน ว่าร่างกายนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็มี ความแก่มีความเจ็บมีความตายเป็นที่สุด เพราะฉะนั้นจิต เห็นชัดเจนตามสภาพความเป็นจริงของมัน ไม่ได้ปีนเกลียวกับความแก่ความเจ็บความตาย แล้วจิตดวงนี้จะมีทุกข์มาจากไหนล่ะ ความแก่ความเจ็บความตายมันก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่งคือเป็นเช่นนั้นเอง แต่เราจะมีหน้าที่ที่ว่าจะเกี่ยวข้องกับความแก่อย่างไร มีหน้าที่จะเกี่ยวข้องกับความเจ็บอย่างไร มีหน้าที่ที่จะเกี่ยวข้องกับความจะตายอย่างไร เราก็เกี่ยวข้องปฏิบัติไปตามหน้าที่ตามหลักภาลาหะเวปัญจขันธา ขันธ์ห้าเป็นภาระไอ้พวกเราจะต้องเยียวยาดูแลมันไป แต่ในขณะที่เราเยียวยาดูแลมันไปก็เป็นโอกาส ที่พวกเรา จะเอาร่างกายอันนี้แหละมาเป็นประโยชน์ ให้เกิดขึ้นต่อตนเอง และต่อสังคมทั่วไป เพราะว่าถ้าหาก หมดธาตุขันธ์ร่างกายอันนี้ที่จะเป็นเครื่องมืออันประเสริฐแล้ว เราก็ไม่สามารถไปทำอะไรได้ เราอยากจะสร้างคุณสร้างประโยชน์อะไรเราก็ไม่สามารถสร้างได้เพราะ เราไม่มีเครื่องมือเสียแล้ว เพราะฉะนั้นก็เห็นชัดเจนเลยว่า ก่อนที่ เราจะคืนร่างกาย ไปสู่สภาพธรรมชาติเดิมของเขา คือดินน้ำลมไฟ ก็เป็นโอกาสที่เราจะเอาร่างกายนี่แหละมาเป็นเครื่องมือ ในการสร้างคุณสร้างประโยชน์ ให้เกิดขึ้นต่อตนเองและต่อสังคมทั่วไป เพราะฉะนั้นเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า บุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม จนจิต สัมผัสธรรมเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมแล้ว เช่นเราจะเห็นชัดเจนในครูบาอาจารย์ผู้ทรงอรรถทรงธรรม ไม่มีท่านใด ที่จะไปงอมืองอเท้า หรือขี้เกียจขี้ค้าน ในการสร้างคุณสร้างประโยชน์ต่างๆทั้งหลายขึ้นมา ท่านมีความภาคความเพียรมีความพยายาม ที่จะทำคุณงามความดีในทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อตนและต่อสังคมทั่วไป ทั้งที่ท่านอยู่เหนือบุญเหนือบาปแล้ว ท่านทำสิ่งทั้งหลายอันเป็นคุณงามความดีไม่ได้ทำเพื่อปรารถนาบุญ เพราะท่านอยู่เหนือบุญแล้ว แต่ท่านทำด้วยเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ ของคุณงามความดีของบุญทั้งหลายเหล่านั้น ท่านจึงหมั่นภาคเพียรทำ ก่อนที่จะคืนร่างกายอันนี้สู่สภาพธรรมชาติ ของเขาไป เพราะนั้น ในโอวาทปัจฉิมโอวาท ที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงตักเตือน สาวกทั้งหลายไว้ว่าวยะธัมมาสังขาราปมาเดนะสัมปาเดถา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด นี่แหละเราจะเห็นพระอาสิทธิ์นี้ มีอยู่ในครูบาอาจารย์หรือมีอยู่ในผู้ที่ทรงอรรถทรงธรรม อย่างสมบูรณ์ อย่างแท้จริง อย่างไม่จืดจางเลย เพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายก็เช่นกัน เมื่อพวกเราเป็นผู้ที่ภาคเพียร ในการประพฤติปฏิบัติธรรม จนถึงที่สุด จิตเราเป็นปิดที่ทรงอรรถทรงธรรมแล้ว เราจะเห็นคุณค่าของภาษิตนี้ อย่างปฏิเสธไม่ได้เลย และเราก็จะพยายามภาคเพียร ที่จะทำคุณงามความดีสร้างประโยชน์แก่สรรสาระต่อตนและต่อสังคมทั่วไป อย่างไม่ท้อแท้ อย่างไม่ขี้เกียจขี้ค้านอย่างแน่นอน อันนี้ก็ฝาก ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ให้พวกเราท่านทั้งหลาย น้อมนำไปคิดพิจารณา ลงใจด้วยเหตุด้วยผลในการพิจารณาแล้ว ก็ให้พากัน น้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติ ก็เพื่อความเป็นผู้ มีความสุขมีความเจริญ ในบุญทั้งหลายในธรรมทั้งหลาย จนกระทั่งถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์คือมรรคผลนิพพาน และเราก็สามารถสงเคราะห์ เปตชนของพวกเรา ที่ท่านได้ล่วงลับดับขันไปแล้วอาจจะไปตกอยู่ในภพภูมิที่ต่ำทราม เราก็สามารถที่ดึงจูง เปตชนทั้งหลายเหล่านั้น ให้พ้นจากลมหรือขุมของความทุกข์ยาก ของความทรมานทั้งหลายเหล่านั้น มาได้อย่างแน่นอน อันนี้ก็ฝากทุกท่านทุกคนให้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ โดยเฉพาะที่เรามีโอกาสมาร่วมบุญกับองค์หลวงตาตั้งแต่องค์หลวงตาได้นำพาประพฤติปฏิบัติมาได้ทำมาจนกระทั่งเป็นประเพณีของวัดป่าบ้านตาดเรามาตลอดกว่า30ปีมาแล้ว และในวันนี้ในวันพรุ่งนี้พวกเราก็จะได้ มาทำบุญเปิดสามแดนโลกธาตุมาถวายมหาสังฆทานนี้อย่างสมบูรณ์ในวันพรุ่งนี้ก็ขออนุโมทนาในบุญทั้งหลายเหล่านี้ในเจตนาอันเป็นกุศลของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคน ก็ขอให้ ทุกท่านทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ